สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์กับพบกับนะครับจอมนะครับวันนี้นะครับหากใครนะครับที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับหรือนักศึกษาจบใหม่นะครับที่กำลังหารถใช้งานเนาะในราคาที่ประหยัดและเป็นรถที่ปีใหม่ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีรถที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือเจ้า MG3 1.5D ปี 2019 คันนี้ของเราเนาะ ลักษณะหน้าตานะครับรูปทรงรูปโฉมลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยสีขาวนะครับคันนี้โอเค แล้วคันนี้นะครับออปชันของเขานะครับจะมีไฟหน้าแบบ projector lens นะครับแบบฮาโลเจนเนาะมีไฟ daytime running light มาให้นะครับแบบนี้เลยกระจังหน้านะครับสวยๆแบบนี้เลยเนาะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาดนะครับเป็นตัว 185/65 R15 นะครับขนาด 15 นิ้วเนาะคันนี้ สวยๆแบบนี้เลยเนาะล้อแม็กจากโรงงานนะครับแบบนี้เลย โอเคถัดมา ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าเนาะสีเดียวกับตัวรถนะครับแบบนี้เลยเนาะ มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้เนาะตรงกระจก โอเค ถัดมา เรามาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คของเจ้ารถคันนี้กันดีกว่าเนาะเพราะว่ารถคันนี้เรารับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้กันดีกว่าเนาะ มาดูกันใกล้ๆเลย นี่นะครับเม็ดอาร์ค สวยๆแบบนี้เลยเนาะ นี่นะครับกลมๆนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับ นี่ไม่มีการแกะเลยเนาะนี่ฝุ่นเยอะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่มาดูฝั่งนี้บ้าง ดูนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะรูนะครับเนี่ยกลมหมดเลยเนาะ เดิมๆเลยเนาะ ประมาณนี้นะ โอเค มา ด้านท้ายเนาะ เม็ดอาร์คเนาะนี่เห็นไหมน็อตไม่มีการแกะนะครับตัวน็อตเนาะ ไม่มีการแกะนะครับน็อตเดิมจากโรงงานเลยเนาะตัวนี้ นี่ โอเค มาดูฝั่งนี้กัน เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะทุกคนนี่นั่นเหนียวนะครับ นี่ไม่มีการแกะเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคมาดูอีกประตูนึงมา นี่นะครับเม็ดอาร์คเขาเนาะ เหมือนเดิมเลยเนาะทุกคนประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในตัวรถของเจ้า MG3 คันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นกันบ้างเนาะจะน่าสนใจขนาดไหนตามมาดูกันเลยครับ โอเคอันนี้คือลักษณะภายในตัวรถของเจ้า MG3 นะครับ 1.5D ปี 2019 คันนี้ของเราเนาะลักษณะภายในนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ สไตล์นี้เนาะทุกคน ดูด้านหลังด้วย นี่นะครับเบาะผ้าหมดเลยเนาะ สไตล์นี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพเดิมเลยเนาะทุกคนคันนี้เดิมๆเลยจากโรงงานนะครับ นี่ ปี 19 จริงไหมมาดูนี่มีเพจนะครับ ปี 19 เนาะเพจของ MG เขานะครับ ไอ้ตัวถังเอาไปดูได้เนาะ เห็นไหมปี 19 นะครับผลิตปี 19 จริงๆเนาะ 06 นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในตัวรถของเจ้า MG3 คันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า MG3 1.5D ปี 2019 คันนี้ของเรากันแล้วเนาะ ลักษณะกุญแจนะครับกุญแจเรามีให้2ดอกเนาะกุญแจแบบธรรมดานะครับกับกุญแจรีโมทนะครับแบบนี้เลยลักษณะกุญแจของเขานะครับทีนี้เรามาสตาร์ทรถให้ดูกันเนาะลักษณะการสตาร์ทรถนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทรถเรียบร้อยเนาะคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดเนาะคันนี้สวยงามนะครับแบบนี้เลย เลขไมล์นะครับอยู่ที่เพียง 28,000 กิโลเท่านั้นนะครับเป็นไมล์ที่น้อยเลยนะครับสำหรับน้อยพอสมควรเนาะสำหรับ MG3 คันนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวระบบปรับอากาศเนาะคันนี้นะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบปรับมือหมุนเนาะคันนี้ ไม่ออโต้นะ ไม่ออโต้นะทุกคน ประมาณนี้นะครับ แผงของเขาโอเคถัดขึ้นมาส่วนของตัวจอนะครับอันนี้เราติดจอมาให้เนาะเป็นจอ Android นะทุกคน ประมาณนี้นะครับรองรับนะครับระบบนำทาง Navigation System นะครับคันนี้ ประมาณนี้เนาะเข้า Google Map ได้เนาะแล้วก็มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังเนาะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับรถคันนี้นะครับก็รองรับนะครับ AM FM เนาะสามารถเชื่อมต่อ บลูทูธได้เนาะ
Afternoon Tea นวดเท้าริมคลองและทริปล่องเรือ
แล้วก็เบาเสียงนะครับแบบนี้ เบาเสียง นี่นะครับเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เนาะคันนี้บลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้ประมาณนี้เนาะ โอเคถัดมาในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ power เนาะทุกคนไม่มีปุ่มเพิ่มเสียงเนาะไม่ใช่แบบ multi function นะครับคันนี้ ประมาณนี้เนาะ เสียงแตรประมาณนี้นะครับ น่ารักเลยเนาะทุกคน ประมาณนี้เนาะ ถัดมาส่วนตัวเกียร์ ของเขานะครับลักษณะดีไซน์เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะมีโหมด sequential shift ให้นะครับสามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลยตรงนี้เนาะ เกียร์น่าจะประมาณ6 speed เนาะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะประมาณนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเกียร์ประมาณกี่ speed เนาะกี่จังหวะแต่ว่าน่าจะประมาณ6 speed นะที่ผมจำได้โอเคประมาณนี้ก็มองข้อขนาดถอยหลังมีให้ มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับแบบนี้เลยเซ็นเซอร์กระยะจอดนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องผู้โดยสารแล้วกันว่าจะนั่งสบายขนาดไหนเนาะจะนั่งได้ขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า MG3 1.5D ปี 2019 คันนี้ของเรากันแล้วเนาะลักษณะนะครับ ถามว่ากว้างไหมผมก็บอกได้เลยเนาะว่าพอสมควรนะครับนั่งได้เนาะไม่แคบมากเนาะก็ยังมีพื้นที่ให้นั่งได้พอสมควรนะครับประมาณนี้เนาะเบาะผ้านะครับ ข้างหลังเขาไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรให้เล่นเท่าไหร่เนาะไม่มีที่พักแขนให้นะครับมีใส่แก้วน้ำให้ตรงนี้ใส่แก้วน้ำมีให้ ประมาณนี้นะครับเบาะผ้าเนาะกระจกออโต้ประมาณนี้นะครับ นี่ลูกเล่นของเขาดีไซน์ภายในนะครับดูน่าใช้งานเนาะ รู้สึกว่ากว้างกว่าที่เราเห็นภายนอกเนาะคันนี้รู้สึกว่ามานั่งแล้วรู้สึกกว้างกว่าที่เราเห็นภายนอกลักษณะประมาณนี้เลยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันละกันว่าจะเก็บสัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนเนาะเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนผมจะพูดวนทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมมาดูกันเลยก่อนเลยเรามาดูกันดีกว่าเฮ้ยไป จิ๊บ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับด้านท้ายของเจ้า MG3 1.5D ปี 2019 คันนี้ของเรากันแล้วเนาะลักษณะนะครับหน้าตาประมาณนี้เนาะมีไฟเบรกแบบที่3มาให้ส่วนคลิปตรงนี้นะครับเสาวิทยุเนาะสามารถเปลี่ยนเป็นคลิปฉลามได้เนาะซื้อจาก Shopee Lazada ได้นะครับราคาไม่กี่ร้อยบาทประมาณนี้นะครับเปลี่ยนได้ตกแต่งได้มา เรามาดูลักษณะภายในของเจ้า MG3 คันนี้ก็ได้ว่าเนาะห้องเก็บสัมภาระของเขานะครับมีแผงบังแดดมาให้เนาะคันนี้ สามารถพับเบาะอิสระนะครับ60-40เนาะแยกพับเบาะอิสระได้นะครับ ทำให้เก็บสัมภาระได้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็รถคันนี้เนาะก็มีชุดปะยางมาให้เนาะเรียบร้อย แบ่งหมวดหมู่นะครับประมาณนี้เลยหมวดหมู่ใส่เก็บของเนาะ ดูนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะจากโรงงานเลยนะอันนี้ เดิมหมดนะคันนี้ นี่เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้3จุด นี่นะครับมีให้ครบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสู่ของห้องเครื่องกันดูห้องเครื่องของเจ้า MG3 คันนี้ดีกว่าว่าลักษณะหน้าตาของ MG3 เนี่ยห้องเครื่องของเขาลักษณะหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า MG3 1.5D ปี 2019 คันนี้ของเราเนาะ ลักษณะหน้าตาห้องเครื่องนะครับ แบบนี้เลย เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะครับ รถคันนี้ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการจมน้ำนะครับ ดูได้นะครับ น็อตนะ ไม่มีการแกะการถอดเนาะ รูกลมทุกรูนะครับคันนี้ เม็ดอาร์คมีให้ครบ นี่น็อตไม่มีการแกะการถอดสวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับสติกเกอร์มีหมด โอเค โอเคนะนี่คนบ้าเนาะทุกคนมา สำหรับราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับของเจ้า MG3 คันนี้เนาะใครที่สนใจเนาะราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เนาะ MG3 คันนี้ ซึ่งนะครับทางเราตั้งขายอยู่ที่ 337,000 บาทนะครับ สำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้ราคาพิเศษเนาะเราลดราคาให้ 20,000 บาทเหลือเพียง 317,000 บาทนะครับ รอช้าอะไรก็อยู่เนาะทุกคนใครสนใจรถคันนี้นะครับพนักงานจบใหม่นะครับพนักงานบริษัทเนาะนักศึกษาจบใหม่นะครับผมพูดผิดอะไรก็ขอโทษด้วยโอเคสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้เนาะสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตัวนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับสนใจอยากให้รีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองชพีคาสวัสดีครับ